นักแถศรีธนญชัยตอนช้างเผือกมีตำหนิ อยู่มาวันหนึ่งมีนายพรานจับช้างเผือกมาได้ในป่าใหญ่ จึงได้นำมาถวายให้กับสมเด็จพระเจ้าเจษฎา ช้างเผือกตัวนี้มีรูปร่างสง่างามตรงตามคชลักษณ์ในตำราช้างเผือกโบราณ สมเด็จพระเจ้าเจษฎาทรงพอพระทัยเป็นอย่างมาก และได้ถามกับเหล่าขุนนางที่อยู่ข้างกายของพระองค์ พวกเจ้ามองเห็นเป็นเช่นไร กับช้างเผือกที่นายพรานผู้นี้นำมาถวาย ขุนนางต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าตรงตามคชลักษณ์ช้างเผือกโบราณเลยพระเจ้าค่ะ พระองค์ได้ยินก็ทรงพอพระทัยเป็นอย่างมาก และได้หันไปถามขุนนางอีกคนหนึ่ง เป็นไงบ้างวะ เอ็งคิดว่ามันเป็นยังไง และแน่นอนคนที่พระองค์หันไปถามนั่นก็คือศรีธนญชัย มีหรือคนอย่างมันจะตอบเหมือนคนอื่น โอ้ ไม่ผ่านพระองค์ไม่ผ่าน ช้างตัวนี้มีตำหนิ หัวหน้าคณะตลกอย่างสมเด็จพระเจ้าเจษฎาได้ยินก็ทรงไม่พอพระทัยศรีธนญชัยเป็นอย่างมาก มึงว่ายังไงนะ ช้างกูมันมีตำหนิตรงไหน ศรีธนญชัยมันทำท่าอ้ำอึ้งและไม่อยากตอบ ทำทรงกลัวพระเจ้าเจษฎาแต่ใจจริงมันแค่อยากกวนพระทัยพระองค์ มึงตอบมาได้หรือยังว่าช้างกูมีตำหนิตรงไหน ศรีธนญชัยก็ตอบไปว่า ถ้าพระองค์จะยึดตามหลักคชสารโบราณมันก็ไม่มีอะไรมีตำหนิหรอกพระเจ้าค่ะ แต่ถ้าจะยึดเอาตามหลักของข้าพระพุทธเจ้านั้น ช้างตัวนี้มันก็ยังมีบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่ ไม่สมเหตุสมผลยังไงมึงลองว่ามาสิ ศรีธนญชัยก็ตอบไปว่า ช้างตัวนี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเท่อแต่ทำไมตามันเล็กนิดเดียว พระเจ้าเจษฎาก็ทำท่าครุ่นคิด แล้วก็พูดกับศรีธนญชัยว่า เออ มันก็จริงของเอ็ง โอ้พอกันเลยทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้อง จะให้ตาช้างใหญ่เท่ากับตัวช้างมันก็ไม่ใช่ พระเจ้าเจษฎาก็ไม่อยากต่อปากต่อคำกับศรีธนญชัย ก็เป็นอันจบไปกับช้างมีตำหนิ